โอเค เริ่มเกมใหม่กันเลยเนาะ เติมเพชร VIP เรียบร้อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Sims Free Play เนาะ ซึ่งเป็นเกมที่ตังเคยเล่นมาแล้วเนาะเมื่อ <laughs> โอ้โห นานเลยอะวันนี้จะมาเล่นให้ดูเนาะ นี่เรามีเพชร VIP เรียบร้อย เรามีชุด โอเค เกมนี้ก็จะแบบเป็นเกมแนว The Sims ผสมกับสร้างเมืองเนาะ ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลย <laughs> ชอบ มีหนึ่งเกมที่แบบเป็นเกมในดวงใจอะเนาะ โอเค เราจะตั้งชื่อตัวละครกันเนาะ มันเพศหญิง ชื่อว่าอะไรดี อารีนาอะ อารีนา แกนดี้ โอเค ไม่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษดีกว่า พิมพ์ภาษาอังกฤษเนาะ เป็น โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็แต่งตัวกันเลยเนาะ อันนี้เขากำลังสอนเราเล่นเนาะ แล้วก็ทำตามไปเลยเนาะ โอเค เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น quest ตัวนี้เนาะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ย ซื้ออ่างอาบน้ำเนาะ โอเค แล้วก็ตั้งไว้เลยเนาะ เสร็จแล้ว อันนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการย้ายอะไรก็ได้สักหนึ่งชิ้น โอเค ย้ายอะไรก็ได้สักหนึ่งชิ้น เรียบร้อย ต่อไปเนี่ยให้ซิมมาอาบน้ำเนาะ เฮ้ย เหนียวตัวจัง อาบน้ำซะหน่อยดีกว่า เฮ้ย จะได้สบายตัว เรียบร้อย เขาบอกว่าตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเนี้ยบอกว่าให้ซิมเนี่ย อุ้ยอย่าพึ่งสิมันเวล2โอ้โห เราจะทำ quest ต่อเลย อ่านยังอ่านไม่ทันเลยหนึ่ง ขอให้ซิมของเราเนี่ย ไปทำการ อะไรวะ เหมือนจะเป็นการแต่งตัวเนาะ โอเค เพิ่งอ่านจบเมื่อกี้ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะชุดนี้ดีอยู่แล้ว โอเคปะ ต่อไปอันนี้เขาบอกว่าให้เราขยายห้องเนาะ ขยายห้องหรือว่าจะสร้างห้องเพิ่มก็ได้ แต่ว่าอันนี้เขาบอกให้เราขยายห้อง โอเค จึ๊บ เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอ เอานี่เขาบอกให้เอาหน้าต่างออกมา จึ๊บ วางเลยเนาะ ตรงนี้แหละสวย ต่อไปเขาบอกว่าให้เราเหมือนแบบ รับของรับเงินในจดหมายเนาะ เราก็รับมาเลย โอเค อันนี้เราต้องไป เดี๋ยวนะ เหมือน นี่ตรงนี้อ่ะ เป็นจดหมายเนาะ แล้วก็กดเลย มันก็เป็น quest สอนเล่นแหละเนาะ ไม่ใช่ quest เกี่ยวกับการปลดล็อกสิ่งต่างๆ อันนี้เดี๋ยวนะ เราต้อง เข้าไปที่โหมดเฟอร์นิเจอร์เนาะ แล้วก็เอาต้นไม้ เอาเป็นแปลงปลูกผักออกมาเนาะ ซื้อไว้เลย อันนี้เขาบอกว่าให้เราปลูกพริกหยวก โอเค เราก็รอซิมของเราเลยเนาะ นี่ 30 วิเนาะ เท่าที่จำได้แล้วก็ได้เงิน 4 บาท <laughs> สมัยที่ยังไม่เล่นแบบเนี้ย คือแบบหาเงินแบบนานมากแล้วก็ทำ quest ไม่เป็นด้วย โอเค มาเสร็จแล้ว ต่อไปเขาบอกว่าให้เราออกไปนอกเมืองเนาะ โอเค Town Map เดี๋ยวเราจะไปกันเลยเนาะ แล้วก็เก็บตังค์ ชืบเรียบร้อย ต่อไปเขาให้เราสร้าง สถานีดับเพลิงเนาะ แล้วก็สร้างเลย ฟรี เรียบร้อย quest ข้อนี้ก็จะเสร็จเนาะ ต่อไปเขาบอกว่าให้ซิมเราเนี่ยสมัครงานที่สถานีดับเพลิง โอเค ต่อไปก็ให้ เราเนี่ยให้ซิมไปทำงานเนาะ อันนี้เขาให้ skip เนาะ นี่เราก็กด skip เลย ชึบ เสร็จแล้ว อันนี้เขาบอกว่าให้เราสร้างบ้านเพิ่มเนาะนี่เขาให้ฟรีเนาะ โอเคสร้างเลย กด skip ฟรีด้วย เสร็จแล้ว แล้วเขาก็ให้เราเนี่ยบวกซิมเพิ่มอีก1คนเนาะ รอบนี้เราจะเอาเป็นซิมผู้ชายเนาะ ไป เอาเป็นผู้ชายเนาะ ผิวแทนๆหน่อยแบบไม่ได้แบบ อันนี้มาก โอเค เราก็จะตั้งชื่อเขาว่า อะไรดี <laughs> อะไรดีคิดไม่ออก อากีระก็ได้อะ อากีระ เป็นคนญี่ปุ่นเนาะ คุรุสุป่ะ นี่เราสามารถใส่ทรงผมผู้หญิงให้เขาได้เนาะ The Sims เนี่ยเขาสนับสนุนเรื่อง LGBTQ เนาะ ผู้ชายเลยสามารถใส่ทรงผมผู้หญิงได้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย เราจะแต่งตัวให้เขาเนาะ เป็นผู้ชาย ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้ซิมของเรากิน เขาเรียกว่าอะไรครับ เค้กเนาะ แบบนะ เบลสี่ โอ้โห ขัดจังหวะมาก โอเคมา แล้วก็ให้คัพเค้กให้ซิมเราเนาะ จึ๊บ โอเค อันนี้ นี่เขาจะสอนเราในการเรียกซิมไปบ้านคนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เป่านกหวีด โอเค โห ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย แป๊บเดียวมีคนมาสร้างบ้านข้างๆฉันแล้วเหรอเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ อันนี้เขาให้เราทำแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง ต่อไปก็ให้ซิมเนี่ยคุยกันเนาะ โอเค เราได้ซิมคุยกันเลย นี่มันกินอะไรกันนะเนี่ย เบอร์เบอร์เบอร์ อะไร อะไรเนี่ย โอ้โห ให้ตาย How to level up นี่เขาให้เรากดดูตรงนี้เนาะ ว่าทำยังไงเลเวลถึงจะอัพอะไรอย่างนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย ต่อไปให้เราไปที่เมืองเนาะ นี่ แล้วก็กดสร้างสวนสาธารณะเนาะ จึ๊บ ฟรีเนาะ กดเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็ ครั้งหน้าเราจะมาสอนทำ quest ที่ให้ซิมของเราสามารถทำอาหารได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนเป็นกุ๊กกัน